สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกแบบนี้หน่อยนะครับโอ้โหก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าราชาชุดขาวเนี่ยเช็คบิลชูอาเมนี่ครับมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับเหลือแค่เซ็นสัญญาและเปิดตัวอย่างเป็นทางการแค่นั้นนะครับ รายงานข่าวจากเดวิดออสตินครับผู้สื่อข่าวคนดังของ The Athletic เนี่ยเปิดเผยว่าขณะนี้เนี่ยเรอัลมาดริดครับได้บรรลุข้อตกลงกับออเรลิยองชูอาเมนี่นะมิดฟิลด์อนาคตไกลของโมนาโกมูลค่ารวมกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรครับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนสรุปเอกสารนะฮะและซึ่งจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ด้วยนะครับ ดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีครับของทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยตกเป็นข่าวกับเรอัลมาดริดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะฮะท่ามกลางกระแสความสนใจจากยอดทีมอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับ ล่าสุดครับรายงานจากสื่อแดนผู้ดีเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยว่าทางราชาชุดขาวเนี่ยบรรลุข้อตกลงกับด้วยวาจานะฮะมูลค่ารวมกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรกับวอนเดอร์คิสน้ำเนื้อหอมมากที่สุดคนหนึ่งของวงการลูกหนังยุโรปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยตอนนี้ครับอยู่ในขั้นตอนสรุปเอกสารก่อนที่จะมีการเซ็นสัญญาและเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้สำหรับชูอาเมนี่นะฮะ ชูอาเมนี่ครับถือเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้โมนาโกเนี่ยจบอันดับสามของลีกเอิงฤดูกาลล่าสุดหลังมีโอกาสลงเล่นไปสามสิบห้านัดทำได้สามประตูกับสองแอสซิสต์และยังมีโอกาสเล่นเกมยุโรปได้อีกสิบเอ็ดเกมด้วยนะครับอือหือ ก็เป็นเนื้อข่าวที่จากเดวิดออสตินครับก็น่าเชื่อถือในระดับหนึ่งเลยนับของวงการเดอะแอตเลติกนะครับอือก็ถ้าพูดข่าวออกมาแบบนี้ก็น่าจะชัดเจนแล้วสำหรับชูอาเมนี่ครับได้มาชูเสื้อกับเรอัลมาดริดแน่ๆครับแต่ไม่รู้จะเป็นวันไหนได้เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการแน่ๆครับตอนนี้ก็เคลียร์เอกสารแล้วก็รอเปิดตัวอย่างเป็นทางการเซ็นสัญญากันด้วยนะครับโอ้โหก็น่าจะเป็นเวลาห้าปีนะครับก็น่าจะจบที่สองพันยี่สิบเจ็ดเลยสำหรับชูอาเมนี่ครับโอ้โหมูลค่ารวมกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับนักเตะคนนี้นะครับอนาคตไกลแน่ๆครับอายุแค่ยี่สิบสองปีเองสำหรับชูอาเมนี่นะฮะโอ้โหมาเติมเด่นกลางให้กับเรอัลมาดริดแล้วนะครับสำหรับชูอาเมนี่โอ้ของดีจริงๆคนนี้นะครับ ก็ให้เอาไปสำหรับลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดนะครับขออภัยครับลิเวอร์พูลกับปารีสแซงต์แชร์แมงรวมถึงแมนยูนะครับที่พลาดตัวชูอาเมนี่นะครับทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับในช่วงดึกแบบนี้ครับจัดไปให้ผมหน่อยครับขอบคุณครับที่รับฟังครับ